ผมไม่รู้ว่าเด็กน้อยอย่างพวกคุณเนี่ยเคยดูหนังเรื่องนี้หรือเปล่า The Mist มฤตยูหมอกกินมนุษย์ โอ้ที่มันเป็นหนังจูบกันมันมัน อันนั้น The Kiss ไม่หาไปหามุกใหม่มาเล่น เดี๋ยวผมจะเล่าเนื้อเรื่องเผื่อเอาไว้ ให้กับเด็กน้อยที่เกิดไม่ทันหนังเรื่องนี้ นี่จะเป็นเรื่องราวของผู้คนในเมืองเล็กๆที่หนีตายไปอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง หลังจากที่เมืองทั้งเมืองถูกพายุหมอกมรณาครอบคลุม ในพายุหมอกนั้นมีอสุรกายแฝงตัวอยู่ แปลไทยเป็นไทยคือกูติดอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตออกไปข้างนอกไม่ได้ข้างนอกมีหมอก ถ้าออกไปก็จะโดนปีศาจจับแดกประมาณนั้น แน่นอนและเกม Roblox ก็หนีไม่พ้นหนังเรื่องนี้ The Mist Oh no มีหมอกลงด้วย no no Teletubby no มิสเตอร์ โป โอเคผมว่าผมไม่อยากจะติดซูเปอร์มาร์เก็ตกับมิสเตอร์โปแป๊บหนึ่งเอ่อความได้เปรียบตอนต้นเกมจะต้องเข้าแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการเติมซื้อ Trooper ถามว่าเพราะอะไรนะเหรอ เพราะว่าเขาถือปืน และผมอยากจะใช้ปืนยิงปีศาจ you know เรียบร้อย ถ้าแบบผมเอาชีวิตรอดคนเดียวผมจะไหวไหมวะ คุณผู้ชมคิดว่าผมไหวไหมเฮ้ย แล้วทำไม เดี๋ยวปืน โอเค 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 ผมได้ปืนมาแล้ว <gasps> มันในหนังเลย เนี่ย เราติดอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต The longer you live the more you are in danger ยิ่งถ้าเกิดเราเอาตัวรอดได้นานแค่ไหน เราก็จะยิ่งชิบหายหนักแค่นั้น How about กูตายตอนนี้เลย <laughs> How about กูตายตอนนี้เลยล่ะ Go to the market to fill ค่าอาหารตรงแถบด้านล่างนี่เหรอวะ เอาชีวิตรอดให้ได้ และ call the train อ๋อแสดงว่าเราอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้ใช่ไหม ตรงนี้มีของ loot ด้วย oh no โอ้ นี่มันเกม jump scare ดีๆเลยไหมเนี่ย คุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตได้ไหมวะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตผมว่ามันน่าจะมีของกินว่ะ โอ้ แค่เรากลับเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตหลอดอาหารมันก็ค่อยๆที่จะแบบ fill ให้กับเราเลย อย่างนี้นี่ผมว่าเราค่อนข้างได้จะแย่คุณผู้ชมเรามองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ด้านหน้า เรามีโอกาสตายสูงมาก อย่างนี้กูกลับเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตก่อน <laughs> กูไม่ไหวนะ ไม่เอาตอนมืดได้ไหมวะ เพื่อน กูนั้นถือปืนก่อนเลย เอาปืนออกมาสิจ๊ะ ปืนผมมันอยู่ตรงไหนนั่นน่ะ My God this is bad ปืนผมไม่มีแป๊บนึงผมสามารถดู map ได้ไหมวะ เราอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นเอ่อ rails เป็นทางรถไฟ military base อยู่ตรงนี้ Oh my god ผมไม่มีปืน ผมขออนุญาตรีใหม่ก่อน มา คราวนี้ผมจะไม่สลับไปสลับมาละ Buy gun from Mister Jones in military base โอเค ให้เรากลับ market มาในตอนกลางคืน How about นายทำยังไงก็ได้ไม่ให้ปืนกูหาย เพราะนี่เป็นอาวุธเพียงอย่างเดียวที่ผมมีติดตัว แล้วเราได้แซกมาทำไมวะ แสดงว่าแม่งมีของ loot โอเค ตรงนี้เป็นทางรถไฟ ถ้าเราข้ามผ่านทางรถไฟไป เราจะเจอกับ military base นะครับ ถ้าเกิดเรานั้นเดินไปเรื่อยๆ alright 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 คิดว่าตรงแถวนี้มันจะมีผีไหมวะ ผมแม่งโคตรกลัวเลยวะ เพราะมันมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ด้านหน้าด้วยไง อันนี้ military base ไหมวะ ว่าไม่ใช่ เออ มีของ loot ไหมอะ G เป็นกระสุนปืนเหรอ มันเป็นอะไรผม loot ไม่ได้ว่ะ Oh my god ตอนกลางคืน Ah crap โอเค bro I think I'm done I'm so done ผมจำ map ไม่ได้ด้วย ผมเดินตามทาง เดินตามถนน รู้งี้กูน่าจะเล่นในเซิร์ฟเวอร์ Public ว่ะ กูไม่น่าเล่นคนเดียวเลย โอ้โอ้โอเค โอเค ผมเริ่มเห็นวิสัยทัศน์ ตรงนี้เป็น military base คงไม่มีผีมาโจมตีเราหรอกมั้ง หวังว่าคงไม่มี โอเค หมอกเริ่มลดลงแล้ว และผมยินดีมาก ๆ ที่หมอกมันหายไป นี่คุยกับ มิสเตอร์ Jones เอ่อ มิสเตอร์ Jones เฮ้ย ตรงนี้ต้องเป็นจุดซื้อของดิ ทำไมคุยอะไรกับเขาไม่ได้เลยวะรวนนี่เป็นจุดซื้อของจริงๆ มิสเตอร์โจน <gasps> ใช่จริงด้วย ซื้อ med kit ซื้อปืน แต่ผมมีศูนย์บาท มี op ด้วยว่ะ โอเค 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 เอาเป็นว่าเกมเกมนี้เขาให้เราไปหา loot ใช่ไหม พอเราไปหา loot เสร็จเนี่ย ก็ให้เอา loot มาขาย แล้วเราก็น่าจะได้เงิน พอเราได้เงินเสร็จเนี่ย เราก็เอาเงินไปซื้อปืน แต่ตอนนี้ปัญหาคือผมอาจจำเป็นที่ต้องกลับไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เราจำเป็นที่ต้อง refill ค่าอาหารของเราตรงแถบด้านล่างด้วย รอตอนเช้าก่อนได้ไหม เดี๋ยวผมรอตอนเช้าก่อน เดี๋ยวนะ อันนี้เพิ่งจะมืดแบบจริงจัง Bro I'm dead dude I'm dead I'm so dead ตะกี้ที่ฟ้ามันมืดมืดคือมันไม่ได้มืดจริงใช่ไหมไอเนี่ยมืดของจริงเว้ย โอ้ย โอ้ โอ้ my god โอ้กูสะดุ้งหมดได้มัน spawn อย่างนี้เลยเหรอ แสดงว่าที่ตรงนี้ปลอดภัยสิ โอ้ my god ได้ kill point Oh my god ว้าว มีการแบบเอียงตัว เอียงตัวยิงมันจะเอียงตัวทำไมวะเนี่ย tactical เหรอ ยิงแบบ tactical แล้วผมหิวข้าวเนี่ย มิสเตอร์โจร คือมึงเป็นโจรอย่างเดียวใช่ไหม มึงไม่มีข้าวแบบขายให้กูหน่อยเหรอวะ นี่มีป้อมปืน มีแต่กระสุนนะครับ ฮ่าเฮ้ย ฟ้าสว่าง ฟ้าสว่างแบบนี้แม่งหมอกลงเหมือนเดิมโอ้ไม่ไหวว่ะยังไงยังไงก็ต้องกลับ ซุปเปอร์มาร์เก็ตด่วนๆแล้วกูก็มองอะไรไม่เห็นอีกแล้วคุณผู้ชมถ้ามันจะโผล่มานี่ก็คือ gg มันจบแล้วผมมองอะไรไม่เห็นเลยแล้วปีศาจเกมนี้อย่างน่ากลัวเลยเออ Oh my god what is that แป๊บหนึ่ง หยุดเดี๋ยวนี้นี่มันตอนเช้านะ Stop Oh my god มันสยอง โอเค โอเค ลูกกูจะเอียงทำไมวะผมแม่งสะดุ้งหมดแสดงว่าเวลาแทบจะไม่มีผลเลยอะ Pick up เหรอ โอเคผม pick up เสร็จตรงนี้มาแล้วตรงนี้สามารถ pick up ได้ไหม pick up ได้ pick up alright โอ้ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันยิ่งเดินมันยิ่งห่างออกไปมันต้องมันต้องอยู่ตรงนี้ day สองหรือว่านี่มันเป็น day จริงๆถ้าแบบมันมีผีอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตแบบเต็มไปหมดเลยนี่คือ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 กูเครียดเลยนะหรือว่าผมไม่ควรที่จะออกมาข้างนอกอะคุณผู้ชมออกมาข้างนอกผมแม่งรู้สึกกลัวว่ะเอ้าทำไมมันยิ่งเดินยิ่งห่างวะซูเปอร์มาร์เก็ตมันต้องอยู่แถวนี้ดิ เนี่ยผมอยู่ตรงด้านหลังซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว alright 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 เฮ้ย หยุดหยุด เนี่ยมันไม่มีผลเลยอะไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนบ่ายหรือตอนไหนมันไม่มีผลนะครับไอ้พวกเวรพวกนี้มันอยู่ตรงหมอกกูต้องแบบมีเครื่องดูดหมอก อ๋อ อ๋อโอเคกลัวว่ะ กลัวเนี่ย day สองในซูเปอร์มาร์เก็ต มันมีอะไรไหม แทบจะไม่มีอะไรเลยโดยฉากในหนังส่วนใหญ่เนี่ยครับมันแม่งจะอยู่แต่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเว้ยแล้วแม่งไม่ออกไปไหนเลยอะเอาจริงๆผมมีปืนอยู่นะหรือว่าเรายังไม่ต้องออกไปสำหรับค่ำคืนนี้ค่ำคืนนี้เราต้องอยู่ที่นี่ก่อน โอเคป่ะเพราะอะไรไหมเพราะกูกูรู้ Call the train เหรอกูจะ call ยังไง call the train วะ My God ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปหลังจากคืนนี้เราจะแวะเออ Stop เราจะแวะไปยังทางรถไฟก่อน โอเคไหมเดี๋ยวเราจะแวะไปยังทางรถไฟเพื่อไปดูว่ามัน call the train ยังไงแต่ตอนนี้ขอให้มันผ่านคืนนี้ไปก่อนเรามีเงินอยู่เจ็ดร้อยด้วยเดี๋ยวต้องเอาเงินตรงนี้ไป spend ซื้อของหวังไว้ว่ากระสุนอีกประมาณหกสิบนัด สามสิบนัดที่กำลังจะใช้งานอยู่ตอนนี้มันจะพอแล้วก็ตัวกูนั้นจะผ่านแล้วรอดคืนนี้ไปได้เอาจริงในซูเปอร์มาร์เก็ตมันควรที่จะต้องมีป้อมปืนสิ มันควรมีนะเนี่ยผมได้ยินเสียง แก สองนัดพอ ไอเวรเอ้ยขอแบบไม่มีตัวใหญ่ ถ้าเกิดมีตัวใหญ่แล้วกูน่าจะกรี๊ด แม่งปีศาจเกมนี้น่ากลัวชิบหาย ไม่ออกไปข้างนอกเด็ดขาดคุณผู้ชม จะว่าผมป๊อตก็ได้นะครับ แต่คุณไม่ได้มาลองเล่นเองแล้วกูเคยดันดูหนังมันด้วยไง แล้วคือหนังมันแม่งตัวประหลาดโคตรน่ากลัวเลย แค่เห็นเยี่ยวก็เล็ดละ Please bro please go away man โอเค พอเริ่มเห็นทาง เริ่มเห็นทางปุ๊บผมไปเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่แคร์ ไม่แคร์ มองซ้ายมองขวา ไม่แคร์เนี่ยเนี่ยตรงนี้มันต้อง call the train อะไรสักอย่างแน่เลยว่ะ ไหนดูดิ คุณผู้ชมหนึ่งหมื่นไม่ใช่เงิน กูเติม กูเติมไปได้ไหมเนี่ย เติมซื้อ ได้ไหมอ่ะ เอาพวกไปจากที่นี่ no หนึ่งหมื่นจะไปหาจากไหนอ่ะ เก็บของรู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆงั้นเหรอ กระเป๋าแม่งก็ไม่ดี เก็บของรู้ได้เท่าไหร่สามอันถ้วน คุณผู้ชมมันจบแล้วนะครับ มันจบแล้ว Military Base อยู่ไหนวะ Dude Oh my god โอเค โอเค ผมนึกว่าผมหลงซะละ เอาหมอกออกได้ไหมเนี่ย นี่เลย อันนี้เพิ่งจะเป็น day เหรอวะ เฮ้ย ได้มาเท่าไหร่ ได้มาหกพันเฮ้ย ไม่แน่ ไม่แน่ ผมอาจจะหนีออกจากที่ตรงนี้ได้ Oh my god Oh my god guys alright alright อันนี้ เออ ทำไม ทำไมของแพงจังวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมจำเป็นต้องซื้อปืนพกติดตัวไว้ก่อน ผมว่าเรามีโอกาส เรามีโอกาสสูงมาก ที่เรานั้นจะหนีออกจากที่ตรงนี้ได้ คือมันเป็นอย่างนี้ ผมเห็นบ้านนะครับ อยู่หลายหลังเลยเว้ย อยู่ตรงแบบไอ้หลัง หลังอันเนี้ย หลัง military base อันเนี้ย แม่งไม่มีอะไรสักอย่าง จะหาของรู้ได้ยังไง ทะลุเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอวะ โอ้ย Oh shit bro ไม่โอเคเลย นี่อะไรเนี่ย G alright okay okay guys I think I'm I'm kind of I'm kind of freak it up yeah yeah dude yeah ไฟแดงเลย อย่างนี้รีบกลับเข้าไปในฐาน military base โดยด่วน โอเค อย่างน้อยผมก็รู้สึกว่าผมปลอดภัยมากกว่านะครับ ถ้าผมอยู่ในฐานอันนี้ ถ้ากระเป๋ากูใหญ่กว่านี้นะมึงหนึ่งหมื่นอ่ะ ผมว่าเราหาได้เว้ยโอเค เดี๋ยวรอจนเช้าเอา เพราะว่าทุกเกมที่ผมนั้นเคยเล่น เขาบอกกับผมว่าตอนกลางคืนเป็นสิ่งที่ไม่ดี และนี่เพิ่งจะตอนกลางคืนอย่างนั้นเหรอ แสดงว่าตะกี้คือตอนเช้า Yeah bro เออผมว่าเราชิบหายแล้วล่ะ เฮ้ย หรือว่าเราควรไปเลยคุณผู้ชม ผมเห็นค่าอาหารแล้วเนี่ย กูว่ากูน่าจะอยู่ได้ไม่นานว่ะ อันนี้ no joke เดี๋ยวรอให้แบบฟ้ามันดูสว่างกว่านี้นิดนึง เดี๋ยวผมวิ่งกลับบ้านเลย ผมไม่แคร์ละ เฮ้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ยังไงยังไงก็ต้องกลับละ ท้องร้องอะเนี่ย อยากจะแวะข้างทางเหมือนกันนะ แต่มันไม่ไหวอะผมต้องระวังแบบซ้ายซ้ายขวาขวาด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ยท้องมันร้องแล้วว่าโอ้ออกออกเฮ้ย Stop it bro เฮ้ยนั่นแมงรูปแบบใหม่ Oh my god bro Oh my god อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ไปไปไปไกลๆเฮ้ยมันเยอะกว่าเดิมเยอะกว่าเดิมมากๆผมเห็นบางตัวมันแบบนี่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 มันเต็มไปหมดเลย ยุ่มยิมยุ่มยิมเนี่ย โอ้เฮ้ย ได้ยังไงโอเค โอ้ my อ่าโอเค ผมมาถึงแล้วแต่ผมน่าจะถึงอยู่ตรงด้านหลังผมต้องเข้าใกล้ ตรงนี้เอาไว้ได้โปรด ได้โปรดผมว่าผมจะถึงแล้ว ถึงแล้วโอ้ นี่มันแมงอะไรวะเนี่ย สามสิบพอยต์เองเหรอ ตัวน้อยๆพวกนี้ โอเค reload ก่อนแม่งเอ้ยไม่ไหวว่ะ กูอยากผ่านละ บุกไปอีกรอบนึงเลย ผมฮิวตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็บุกไปที่ military base อีกหนึ่งรอบ เอาของไปขายแล้วเดี๋ยวตอนเช้าเราวิ่งกลับมาเอาตรงนี้วิ่งกลับมาตรงนี้เอาโอเคไหมโอเค ผมถึง military base เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปัญหาคือทางเข้าอยู่ตรงไหน ทางเข้าอยู่ตรงนี้ สบายใจไปหนึ่งเปราะ อ่า มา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  เพิ่งจะ night เพิ่งจะ night ได้อยู่ ฮะ Are you joking bro like seriously โอเคโอเคตรงนี้มันเริ่มสว่างแล้วมันเริ่มสว่างแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยผมล่อมันมาเข้าตรงนี้ก่อน โอเค โอเค ผมจะไม่ต้องเสียกระสุนนะครับ จริงๆตอนนี้ยังเป็นตอนกลางคืนอยู่แต่ว่ามันสว่างคุณผู้ชมไหนดูดิ โอเค ผมได้นาฬิกามา E โอเค med kit เอ้าไม่ได้ว่ะ ของมันเต็มแล้วไม่เป็นไรอะ สองชิ้นก็สองชิ้นผมว่าถ้าเรามาตรงเนี้ยของที่เราขายสองชิ้น มันไม่พออยู่ดี เฮ้ย maybe อาจจะพอก็ได้นะ เฮ้ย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  โอเคพอทำไงล่ะครับกูกลับบ้านละทีนี้ไม่อยู่แล้วคุณผู้ชมผมไม่อยู่แล้วผมไม่รู้มันจะมีตัวอะไรเดินตามหลังผมมาหรือเปล่าแต่ผมไม่อยู่แล้วคุณผู้ชมว่าผมไม่อยู่ ผมจะกลับบ้านไม่ใช่กลับบ้านเถอะกลับไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตทำดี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 ข้าจะแล้วนี่กล้อง กล้องมันขุ่นมัวแปลกๆว่ะตรงนี้เป็นทางรถไฟหรือว่าเราไปได้เลยวะแป๊บหนึ่งนะ ไปตอนนี้เลยได้ไหม God จะมาอีกสามนาที ไม่ได้กลับบ้านก่อนเดี๋ยวผมกลับไปเพื่อที่ผมจะไปรีเอาข้าวถ้าเราได้ข้าวเสร็จปุ๊บเราจะกลับมาทันทีโอเคป่ะนี่แหละวิธีการเล่นอันแสนชาญฉลาดของผม trust me เช็คกระสุน ผมว่ากระสุนเรายังพร้อมอยู่ ใช่ พร้อมทุกอย่างอาหารเต็มบุก บุกไป บุกไปทางรถไฟอยู่ไม่ไกลเมื่อกี้ผมเห็นปีศาจตัวใหม่เพิ่มเข้ามานะครับกูเสียวสันหลังเลย ตัวหาเลยไม่รู้คานได้ด้วยแล้วเป็นเด็กน้อย โอเคโอเค bro สองนาทีเฮ้ย เอาล่ะสองนาทีนี้ จะเป็นสองนาทีที่เรียกได้ว่าบีบหัวใจโคตรๆกูจะผ่านหรือกูไม่ผ่านเฮ้ย Oh my god stop it dude ไอ้ห่านี่แหละโคตรน่ากลัวนั่นนั่นมันมาอีกแล้วเฮ้ย reloading โอ้โห เด็กน้อยอย่างนั้นนะข้าวนี้แม่งเอ้ย มันเรียกพวกมันมาแล้ว มีตัวน้อยๆโอ้โหโอ้โหโอ้โห มันมองไม่เห็นอะ มันหมอกอะ อีกหนึ่งนาทีเฮ้ย ไม่เอา reload อีกสามสิบวิ โอเค ฟ้าเปลี่ยนเฮ้ยฟ้าเปลี่ยนแต่แกยังมาเหมือนเดิม กอดดูดิมันมาเรื่อยๆเลย กู reload ได้ยัง reload ตอนนี้เลย มันมาแล้ว ตัวเด็กน้อยโอ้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  โอ้โหโอ้เพียบ เพียบคุณผู้ชม เฮ้ย โอเคอันนั้นน่าจะเสียงรถไฟไหม yes อ่ะ กลับได้ยัง กลับยังไงวะ แป๊บนึงนะ ไม่ใช่ F อ่าอ่าจบแล้ว guys let's go let's go ผมว่าผมน่าจะผ่านละเฮ้ยเพลงมาเลยเนี่ย ไปได้ไหมเนี่ย กูจะหิวตายแล้วพี่เอ้าเฮ้ย เฮ้ย มันคืออะไร ทำไมเขาไม่ไปอ่ะแล้วผม ออกไม่ได้ด้วย
คุณผู้ชมกูกำลังจะหิวตาย
พร้อมกับมีเสียงบรรเลงมันๆอยู่เป็น background กูออกไปไหนไม่ได้ด้วยดู This is it มันจบแล้วชีวิตกูกูหิวตายบนรถไฟ ผมไม่แคร์แล้วคุณผู้ชมเอาเป็นว่ากูผ่านแล้วละกัน <laughs> ลองมาเล่นดูนะเป็นประสบการณ์ที่สยองขวัญใช้ได้เลยแหละ